โอ้จบข่าวครับรถแรงครับ <laughs> มีดล้อหลังแล้วครับ โอ้ นั่งขับรถนี่เหมือนอยู่กับพื้นนาเลยนะครับ โอ้จบข่าวครับรถแรงครับ
แห้งนะก้าน้องนะ
ฮะ
โยกแห้งก้าครับ ที่คืนเนี่ย
ยกหน่อย
ร้อยหน่อย
จึกกะ
เห็นไหม
ฮะ มันจึกเดี๋ยว ความเนี่ย
กล่อง
เดี๋ยวได้แหน่ถ้าดิ้นแล้วนะ โอ้M60นี่ปันคู่กันถึงกับต้องมาอยู่ข้างบนลากเลยนะครับ ติดหลุมลึกเลยนะครับยกจอหมุนสุดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับว่า M60 จันตองจะลากขึ้นไหมครับ เก็บล็อกกันเฟียบ เอาไปครับ ไปครับ ซื้อได้ ไปครับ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  โอ้โอ้ว้าวว้าว โอ้แรงจัดครับรถลากครับลากขึ้นขนาดแล้วครับ อย่าหาทำนะครับ นาลมแข่งกันนะครับ โอเคครับ ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวทำงานต่อเลยครับ อาจารย์ต๋องก็ทำงานต่อครับ จบข่าวครับรถแรง <laughs> รอบสองครับ <laughs> อีกหน้างานหนึ่งครับ ครึ่งล้อเลยครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ตองด้านหน้าครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ปั่นดินให้ละเอียดก่อนนะครับเพราะว่า คันM60เวลา มาเจอดินที่เราปั่นทิ้งไว้มันเหนียวนะครับ ถ้าล้อกลมก็ติดคู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับว่าจะดันหน้าออกไหมครับ ก็ปั่นตั้งแต่นู้นมานะครับ มาติดหลุมนี้จะได้นะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำเล็กนะครับ ก็ขุดไว้นะครับแล้วก็ลุกนะครับ ที่ปั่นตรงนู้นมาก็แข็งอยู่นะครับ มาเจอตรงนี้นี่ แย่แล้วครับ ดินมันเหนียวนะครับถ้า ดินไม่ติด ขอบล้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะใช้3เตานะครับ เหยียบล็อกกันฟรีนะครับ เดี๋ยว เอารอบสองครับ น้อย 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 โอ้เดี๋ยว เอาในที่สุดก็ ลงจนได้ครับ ล่อตรงๆนะ เดี๋ยว3ล็อกกันฟรีครับ แต่ผมไม่ใช้ล็อกกันฟรีนะครับเพราะว่าล้อหน้าไม่ตรงนะครับ โอ้ขึ้นไหมครับ โอ้ ไปครับ โอ้ดูหลุมครับ หลุมนี่ลึกเลยนะครับ โอ้ สนุกครับงานนี้ <laughs> ต่อเดือเก่งก็ได้ครับ